สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Coco Alice My Master นะคะ <laughs> วันนี้เป็นไงกันบ้างคะ ค่ะวันนี้นะคะอลิซอยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังนะคะว่าอาวุธลับของผู้หญิงคืออะไรนะคะ คือมันมีคลิปหนึ่งอลิซไว้พูดไว้นะคะว่าอาวุธลับของความรักและความสัมพันธ์คืออะไรนะคะ คราวนี้เนี่ยอลิซอยากจะบอกว่าอาวุธลับของผู้หญิงคืออะไรนะคะ คือถ้าผู้หญิงรู้ข้อนี้แล้วทำข้อนี้ได้เนี่ย โหผู้ชายแพ้ทางค่ะ ผู้ชายรักเลยนะคะ <laughs> ค่ะอาวุธลับมีอยู่ข้อเดียวนะคะ ที่อลิซจะมาแชร์วันนี้นะคะ นั่นก็คือ ความน่ารักแล้วก็ความทนุถนอมนั่นเองนะคะค่ะ คือผู้หญิงเป็นเพศเดียวนะคะ ที่สามารถทำตัวน่ารักได้อะน่ารักน่าทนุถนอมอะแบบอยากดูแลอะ แบบผู้หญิงทำแบบนี้ได้ผู้ชายทำไม่ได้แล้วผู้ชายไม่มีนะคะ เวลาผู้ชายไม่มีเนี่ยเขาก็อยากจะได้สิ่งนี้จากผู้หญิงนะคะ คราวนี้เนี่ย ความน่ารักและความทนุถนอมเนี่ยมันก็คือจริตอย่างหนึ่งของผู้หญิงอะค่ะ เป็นหนึ่งในจริตของผู้หญิงนั่นนะคะ <laughs> ค่ะ เพื่อนๆจะทำไง เพื่อนๆบางคนบอกว่า ทำไงอะทำไงถึงแบบน่ารักอะฉันทำไม่เป็นหรอกน่ารักอะคืออะไรอย่างเงี้ย น่ารักก็คือแบบ คุณเนี่ยคล้ายๆว่ามีความมุ้งมิ้งน่ารักอะ ออดอ้อนเนี่ยค่ะ นั่นคือความน่ารักนะคะ ออดอ้อน แล้วก็ เหมือนเวลาคุยกับเขาดีๆ อ่อนหวานต้องพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะไม่วีนไม่เหวี่ยงอย่างเงี้ยก็คือน่ารักอะค่ะน่ารักคือมันต้องน่ารักในหลายๆมิตินะคะน่ารักในมิติที่แบบ ทำหน้าน่ารักทำหน้าแบบ please อย่างเงี้ยค่ะทำหน้าน่ารักอะค่ะเพื่อนๆไปฝึกหน้ากระจกก็ได้ค่ะทำหน้าน่ารัก ทำแบบ อย่างเงี้ยค่ะน่ารักนะคะแล้วก็ น่ารักแบบพูดจาดีๆหวานๆที่รัก วันนี้ไปกินข้าวกันไหมอย่างเงี้ยค่ะน่ารักน่ารักนะคะแล้วการทำตัวทนุถนอมเนี่ยหมายความว่ายังไงคะ ทำตัวหน้าทนุถนอมเนี่ยก็หมายความว่า เราเนี่ย เหมือนทำตัวอ่อนแอนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะเป็นการแบบแสดงนิดนึงอะค่ะมีอะไรก็ ที่รักช่วยยกน้ำให้หน่อยได้ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะคือ ขอความช่วยเหลือเขานิดๆหน่อยๆนะคะอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบ น่าทนุถนอมอะนะคะแล้วก็ ขอความช่วยเหลือใช่ไหมคะขอความช่วยเหลือเนี่ยบางทีแล้วก็เวลาทะเลาะกันนะคะเพื่อนๆเราเนี่ยก็ต้องทำตัวเป็นเหมือนแบบ โดน เหมือนแบบโดนทำร้ายจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเขาเรียกว่ามันต้องใช้จริตนิดนึงว่าเวลาทะเลาะกันนะคะเราก็ ฉันไม่รู้อ่ะฉันขอโทษนะอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ มันต้องใช้แบบมารยานิดนึงอะค่ะเพื่อนแบบลองไปฝึกดูนะคะคือเวลาทะเลาะกันเนี่ยเพื่อนๆห้ามแบบ เขาเรียกว่าห้ามปี๊ดห้ามขึ้นอารมณ์เลยนะคะเพื่อนๆทำมานั่งอยู่แบบ เงียบๆแล้วค่อยพูดดีๆเงียบๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าห้ามพูดนะคะแบบถ้าไม่พูดเลยอ่ะผู้ชายบางคนยิ่งปี๊ดเข้าไปใหญ่นะคะเพราะว่าทำไมมีอะไรไม่พูดเคยไหมคะเคยแบบทำไมมีอะไรไม่พูดเขาก็จะปี๊ดเข้าไปใหญ่แต่เราใช้วิธีนั่งแล้วก็ แล้วค่อยอธิบายฉันคิดว่า อันนี้คือความคิดของฉันนะฉันคิดว่าเธออะ กลับบ้านช้าฉันไม่ค่อยสบายใจเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคอะอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนต้องใช้ความน่าทนุถนอมนะคะใช้การขอความช่วยเหลือใช้ความใจเย็นพูดกับเขาดีๆโอ้ยผู้ชายหลงค่ะหลงนะคะคือสองอย่างเนี้ยจริงๆค่ะผู้ชายจะเลือกคุณนะคะก็คือ บางคนเนี่ย มีพร้อมทุกอย่างผู้หญิงบางคนนะคะมีทุกอย่างมีหน้าที่การงานดี มี หุ่นดีหน้าสวยนะคะ แต่เขาจะมาแพ้ผู้หญิงที่น่ารักน่าทนุถนอมเนี่ยแหละค่ะและถ้ายิ่งคุณเนี่ยมีทัศนคติดีนะคะก็คือไม่คิดร้ายกับใครแล้วก็แบบ คือเป็นคนที่ หาความสุขกับตัวเองอยู่ในลู่ของตัวเองวิ่งในลู่ของตัวเองไม่ไป คอยเปรียบเทียบคนอื่นเนี้ยค่ะไม่คอยอิจฉาริษยาคนอื่นเนี่ยแล้วก็คิดแต่ดีๆในด้านดีๆด้านบวกๆเนี่ย โอ้ยผู้ชายไม่ไปไหนอะค่ะผู้ชายยังไงก็เลือกคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ <laughs> ค่ะก็ลองไปฝึกจริตนี้ดูก่อนนะคะน่ารักแล้วก็น่าทนุถนอมเนี่ยเป็นอาวุธลับของผู้หญิงที่ผู้ชายทำไม่ได้นะคะแล้วผู้ชายต้องการจากผู้หญิงมากนะคะ <laughs> วันนี้ลิศฝากไปก่อนนะคะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะคราวหน้าถ้ามี ข้อคิดดีๆหรือว่ามีเทคนิคอะไรดีๆในเรื่องความรักเนี่ยลิศก็จะนำมาแชร์เพื่อนๆอีกนะคะค่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งที่ช่องอลิสด้วยนะคะ Coco Alice My Master นะคะค่ะอลิสยังนอกจากมีช่องทาง YouTube เนี่ยยังมี Facebook ด้วยนะคะแล้วก็มี Instagram ด้วยนะคะยังไงก็เพื่อนๆ follow ทางช่องไหนที่เพื่อนๆสะดวกก็ได้นะคะและถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรเนี่ยเขียนลงมาได้เลยนะคะเดี๋ยวลิศเข้ามาอ่านและลิศก็อาจจะทำคลิปหรือว่าตอบเพื่อนๆไปนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย